ฝากกดติดตามด้วยนะครับ หลังเกมครับ ทองแพ้คะแนนอินทรีทองครับโอ้โห แต่ก็ต้องยอมรับเลยนะครับเพราะว่าโดนไป โดนนับแปดไปนะครับแล้วก็ฟื้นกลับขึ้นมา ส่วนนี้ก็คุมเกมมาเรื่อยครับคุมเกมมาเรื่อยจนถึงยกห้าครับ
โดนมุมเลย
ก็ผู้แพ้ครับแต่ว่าทนได้นะครับ แล้วก็ฟื้นด้วยนะไม่ใช่ทนได้ธรรมดา ทนได้แล้วกลับมาฟื้นด้วย
ครับผม
ครับคือยกสามนี่ดูเหมือนเกมเราจะอึดอัดมากเพราะว่าดูแล้วทองมันแข็งแรงด้วยแล้วก็แข้งเนียนเนียนมากแล้วเข่าก็แหลม
ครับอึดอัดครับผม ครับ ครับ ใช่อาวุธน้องเขาเห็นกว่าครับผม อ่าเราก็ อาศัยเดินเดินบุกเดินเบียดเดินบี้ไปเรื่อยครับผม
ครับคืออาศัยดื้อลูกดื้อ
ครับครับผมเออ
ครับ
เรื่อยครับผม
ครับมีอะไรฝากถึง เอฟ ซี หน่อยเนาะ
ครับยังไงก็ฝาก เอฟ ซี ด้วยนะครับที่ติดตามชมติดตามเชียร์ผมแล้วก็ทั้งค่ายผมน้องๆผมขอบคุณมากนะครับผมยังไงก็จะทำผลงานออกมาให้ประทับใจในไฟต์ต่อๆไปเรื่อยผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ
อ่ะให้ปลอบใจน้องชายเองหน่อยสามสิงห์
ครับผม สามสิงห์น่าจะหยุดนานครับผมแล้วออกอาการอืดๆหน่อยนะ
อ่า
ซ้อมดีนะสามสิงห์ซ้อมดีร่างกายดีแต่ว่าต่อยไม่ต่อยไม่สมซ้อมเลย
ครับ อ่า
อาจจะ อืดเพราะว่าหยุดโควิดไปนานนะครับผมเดี๋ยวดูเราดูไฟต์ต่อไปครับเดี๋ยว
อ่า อ่า
จะนำไปปรับปรุงให้น้อง มี speed ที่เร็วขึ้นนะครับผม
อ่าโอเคน้องขอบคุณมาก
ครับผมครับ
ครับ
เสียดายนะ
ก็เป็นฝั่งของผู้แพ้ครับ
พลาดไงพลาดกลับมาเป็นต่อ ก็คือจะไม่ต่อย ต้องเจ็ดมีนาใช่ไหม ลากี้มันต่อยไปอาทิตย์ที่แล้วเอง
ไปพลาดโดนศอกนะครับ โดนศอก
ไม่พลาดก็ชนะ
เป็นถ้าเป็นเป็นคนอื่นนะทิ้งแล้วเดี๋ยวสามหนึ่งหนักเพื่อน ใช่ไหม
ไม่ ดอกแรกก็ดอกแรกก็
ใช่ไหม ใช่ไหม
จ่าๆเลย
ถ้าโดนถ้าโดนสักยกสองยกสามอาจจะอาจจะมีสิทธิ์นะแต่นี่มาโดนยกสี่
อืม เขาก็เขาก็ไม่ได้ดีดีอะไร